สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้นะคะ ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณรับฟังด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวดีๆไปนะคะ เพื่อไปปรับใช้กับชีวิตคุณนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ Witch Aim Tarot ได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ Justice ค่ะ Nine of Wands ค่ะ Two of Cups นะคะ Three of Pentacles ค่ะ Four of Cups นะคะ Eight of Cups ค่ะ Four of Wands Five of Cups Death ค่ะ Three of Wands นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอใช้ลูกเต๋านะคะ เพื่อดูลัคนาและราศีในฝั่งของเขาคนนั้น แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ลัคนาหรือราศีเมษนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลขห้านะคะ อาจจะเป็นห้าวันนะคะ นับจากนี้นะคะห้าสัปดาห์นะคะ เดือนพฤษภาคมหรือห้าเดือนนะคะ นี่คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Justice นะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลกับทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณจะทำอะไรนะคะ คุณก็มักจะใช้เหตุผลนะคะ เพื่อเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เพื่อเลือกนะคะ ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนของตัวเอง แต่ไม่แน่ใจว่าคิดกับเขาแค่เพื่อน หรือคิดเกินเลยไปกว่านั้น แม่มดมองว่าคุณกำลังพยายามที่จะวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลกับความรัก คุณเป็นคนที่เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ค่อนข้างที่จะระวังในเรื่องของการแสดงออกนะคะ ทีนี้อย่างที่แม่มดบอกนะคะว่าคุณอาจจะรู้สึกดีกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มีไพ่ Three of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือมีเรื่องงานนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาพบและเจอกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อๆกับความรักนะคะ เหมือนกับว่าคุณคิดเรื่องความรักมากจนตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ดึงความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็เลยอยากพักนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ใจแล้วก็สนใจในเรื่องอย่างอื่นมากกว่านะคะ ในอนาคตนะคะ แม่มดมองว่าคุณจะพบกับคนถูกใจนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเข้ากันได้กับตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคนนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาต้องจากกันนะคะ เหมือนกับว่าในขณะที่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่มันก็มีพลังงานอะไรบางอย่างเข้ามาย้ำเตือนคุณว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักที่เหมือนกับยังไม่ใช่สำหรับตัวคุณในตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะคิดว่า คุณเกิดกลัวขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความรักครั้งเก่าที่คุณเคยพบและเจอนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณกังวลใจในเรื่องของความรักมากๆ คุณกลัวจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ แม่มดมองว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับตัวคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็คุณจะได้รู้นะคะ ถึงคำตอบที่ตัวคุณรอคอยถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่ในฝั่งของตัวคุณนะคะแม่มดจะขอใช้การ์ดนะคะ ที่แม่มดเขียนขึ้นเองเพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีธนูนะคะ ออกกำลังกายบ้างเสียเหงื่อเพื่อให้ร่างกายสดชื่น เหมือนกับไพ่ที่ออกมาในราศีพิจิกเมื่อสักครู่เลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจน คุณรอเวลาได้ไหม ใบสุดท้ายนะคะ เลือกสิ่งที่คิดว่าดีให้กับตัวเอง แม่มดมองว่าคุณกำลังใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ในความรักครั้งเก่า มันทำให้คุณรู้สึกเปิดใจยากนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกแล้วก็ความคิดยังไงกับตัวคุณนะคะ Five of Pentacles ค่ะ Knight of Swords นะคะ Temperance ค่ะ Ace of Pentacles นะคะ Four of Cups เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ The Hermit ค่ะ Six of Cups ค่ะ Three of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Eight of Cups เหมือนกันกับตัวคุณค่ะ และใบสุดท้ายได้ Queen of Pentacles นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขานะคะ ได้ Five of Pentacles นะคะ เหมือนกับเขามองว่าความรักในครั้งนี้นะคะ มันเป็นรักข้างเดียว มันเป็นความรักที่ตัวเขาแสดงออกกับตัวคุณนะคะ มากกว่า แล้วก็เขาจะเป็นฝ่ายที่เปิดเผยทุกเรื่องกับตัวคุณนะคะ ตรงไปตรงมาคิดและรู้สึกยังไงก็แสดงออกมาแบบเปิดเผยนะคะ เขาอยากที่จะมอบโอกาสที่ดีนะคะ หรือต้องการที่จะนำความรักและความรู้สึกที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ เขาอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อกับความรักนะคะ เหมือนกับตัวคุณนะคะ ได้ Four of Cups ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ แม่มดก็มองว่าเขาอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเพราะว่าเขาทุ่มเทให้กับคุณมากจนเกินไปนะคะ ในขณะที่ตัวคุณรู้สึกเบื่อกับความรัก เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะคุณเจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะอยู่ในช่วงของการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงาน ยังไม่มีเวลาที่จะสนใจในเรื่องของความรักก็เป็นได้นะคะ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าหลังจากนี้นะคะ เขาอาจจะใช้เวลา ไปกับเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงานที่เขาทำนะคะ สนใจทุ่มเทให้กับเรื่องงานตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการนักวิชาการ วงการการแพทย์ หรือวงการศาสนาก็เป็นได้นะคะ เขารู้สึกคิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันกับคุณนะคะ ย้อนคิดถึงอดีตในวันเก่านะคะ ที่เคยมีความสุขร่วมกันนะคะ แม่มดมองว่าเขารอคอยอะไรบางอย่างจากตัวคุณนะคะ รอคอยความชัดเจน รอคอยที่จะได้พบและได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะห่างๆกันไปนะคะ มีพลังงานอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าน้อยใจนะคะ เหมือนกับว่าเขาแสดงออกแบบชัดเจนว่าเขาสนใจคุณนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทฝ่ายเดียวมากกว่านะคะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ Queen of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าเขาอาจจะห่างๆจากตัวคุณนะคะ เพื่อเอาเวลาไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน การลงทุนก็เป็นได้นะคะ เหมือนกับว่าในเรื่องของความรักเขาอยากจะพักเอาไว้ก่อน แล้วก็ไปโฟกัสที่เรื่องการหาเงิน การทำงานมากกว่านะคะ เขาจริงจังกับตัวคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างๆกันไป แต่ความรู้สึกที่มีก็ยังเป็นความรู้สึกที่มั่นคงกับตัวคุณนะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากในฝั่งของเขานะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle นะคะ เพื่อดูความในใจที่คุณทั้งคู่อยากบอกกันและกันนะคะ ฝั่งละสามใบนะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ I may be quiet but I learn a lot along the way ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง It's love at first sight I know I was born to be yours มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ มีประโยคบอกรักด้วยนะคะ You have broken my heart but I still love you คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่ แม่มดมองว่าจริงๆแล้วคนสองคนมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแสดงออก เพราะในฝั่งของตัวคุณ ตัวคุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเองจากเขานะคะ ทีนี้ในฝั่งของเขานะคะ Baby just tell me where I can find someone like you ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน I'm done with trying. If you want me in your life, let me know. ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน เขาน้อยใจแล้วนะคะ ทีนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายไปง้อเขากลับมานะคะ To be with you is all I want. การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ นี่คือ สาม ข้อความรักนะคะ ที่เขาอยากบอกกับชาวราศีธนูนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวที่ได้รับฟังในคลิปนี้ไปใส่ใจ เพราะมันเป็นพลังงานการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ มันอาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ